สวัสดีครับแฟนเพจซ้งเทอร์โบฮะ ส่งงานมืดหน่อยครับ ติดตั้งตั้งแต่เช้าเสร็จแล้วครับเทอร์โบคู่นะฮะ เป็นปาก สี่สี่ หนึ่งลูกนะครับ เอฟ ห้าห้า วี หนึ่งลูก มีเขาเฮดด้วยคันนี้นะครับ คันนี้เป็น เอฟ ซี จากชุมพรนะครับทำกันน้าไปหลายรอบแล้วอยากได้โบคู่มาเดี๋ยวจัดให้ไปเดี๋ยวเราไปวิ่งกัน เอามาดูกันครับดูติดบูทด้วยอ่า ติดบูทเท่าไหร่พี่พันห้า
พันห้า
นี่ไงฮะ
ต่อเลย
ฮะ
มันไม่มีสะดุดเกียร์เลยอะเหมือนมันต่อเลย
ต่อเกียร์เลยนะ
ต่อเกียร์เลยอะ
แบบเงียบๆเลย
สายนี้ป่ะครับ
ตรงไปก่อนครับ เดี๋ยวซ้ายยูเทิร์น ดีกว่าเดิมไหมฮะ ดีกว่าลูกเดียวนะ
มันมัน smooth กว่า
ซ้ายนี่ครับ ซ้ายนี่ครับซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย
โอเค
เดี๋ยวรถ ไม่ซ้ายสักที อ่าเลยครับ อ่าลองดู
โอ้ลึกกว่าลึกกว่าเยอะเลยอ่ะ
ดีกว่าไหมครับ
ลึกกว่าเยอะ ก็มันเซิร์ชไม่ดังเท่าไหร่ครับ
จะซื้อเวลายกครับ
อ่า แต่มันเดินเดินลึกเดินนุ่มกว่า
เดินนุ่มเดินลึกกว่าไหม
อ่าเดินนุ่มเดินลึกกว่า แตะเข้ามาเลย
ไม่รอเลย
ครับไม่รอเลยพันห้าก็
ลูกเดียวยังมีหน่วงหน่อยนะ
ลูกเดียวแรกๆมันจะมีซึมซึมนิด
ครับ อันนี้เกียร์ต่อเนียนกว่านะ
ๆเนียนเนียนกว่าคนละเรื่อง
อันนี้เกียร์ออโต้นะครับอันนี้เกียร์ออโต้นะครับยักษ์ อ่าไม่ใช่เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ก็ใส่ได้มาได้เลยครับเพราะว่ารุ่นไหน ผมก็ใส่ได้ทุกใส่ได้ทุกรุ่นครับ โดยรวมมันดีกว่าเยอะนะ
ดีกว่าเยอะครับ ช่วงห้อยแทบไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
มันได้รถใหม่กลับบ้านเลยนะ
<laughs> ครับสนุกครับสนุกครับ
ครับสนุก เนี่ยครับประมาณนี้ครับโบคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถลูกค้ามีเทอร์โบเดิมอยู่แล้วอยากใส่เพิ่มอีกหนึ่งลูกโทรมาครับปรึกษากันได้โทรมาคุยกันก่อนได้ครับ ว่าอยากได้ step ไหนแบบไหน boost เท่าไหร่ ก็โทรมาแล้วเดี๋ยวนะ ให้คำตอบ
คิดไม่ออกเลยโทรมา
<laughs> คิดไม่ออกก็โทรมานะคิดไม่ออกก็เน้นโทร อ่าโอเค ส่งงานประมาณนี้นะครับลูกค้าจะได้กลับต่างจังหวัดนะครับ ก็สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ ครับซ้งเทอร์โบนะครับ ถ้าใช่กดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้าด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ